สูงวัยรู้ไหม 5 คำพูดไหนที่ไม่ควรพูดกับคนรัก 1. ก็เตือนแล้วไง ฟังดูตำหนิและไม่มีความเข้าใจ ควรจะเปลี่ยนเป็นไม่เป็นไรนะ คราวหน้าลองทำอีกแบบดูดีไหม แบบนี้จะดีกว่าค่ะ 2. เธอก็เหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนเลย เป็นคำพูดที่ดูถูกและทำให้รู้สึกแย่นะคะ ควรจะเปลี่ยนเป็นลองมาหาทางแก้ไขด้วยกันดีไหม แบบนี้จะดีกว่าค่ะ 3. เลิกกันเถอะในแบบที่ไม่ได้ตั้งใจจะเลิกจริงๆนะคะ คำนี้เหมือนเป็นการขู่แล้วก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนได้ค่ะ 4. ทำไมเธอไม่เป็นแบบคนนั้นบ้าง แบบคนนี้บ้าง แบบนี้ค่ะเป็นการเปรียบเทียบกับคนอื่นทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ 5. เรื่องแค่นี้เองอย่าคิดมากได้ไหมทำให้คนรักรู้สึกว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยนะคะไม่มีค่าควรจะเปลี่ยนเป็นเราเข้าใจนะมาเรามาลองนั่งคุยกันดีไหมว่าเธอรู้สึกยังไงแบบนี้จะดีกว่าค่ะสิ่งสำคัญคือใช้คำพูดที่ให้เกียรติสนับสนุนและเข้าใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้นนะคะลองเอาไปทำกับคู่รักหรือว่าคนรักของตัวเองดูนะคะได้ผลยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันค่ะ